กรรมการขับเคลื่อนและเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเร่งรัด 20 กระทรวง ปรับแผนงานงบลงทุนภาครัฐ หลังการเบิกจ่ายล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด คาดช่วงไตรมาสที่ 2-4 สถานการณ์น่าจะดีขึ้น นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังการประชุมขับเคลื่อนและเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล ว่าที่ประชุมได้มีการหารือถึงสถานการณ์ภัยแล้งกับ 3 กระทรวงหลัก คือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการแก้ปัญหาระยะยาว โดยส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรเป็นรายตำบล ตำบลละ 1 ล้านบาท ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอโครงการ ซึ่งหากได้รับความเห็นชอบก็จะสามารถกู้ธกส.เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ขณะเดียวกันนะคะที่ประชุมยังมีมติเตรียมเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.วันพรุ่งนี้ ปรับแผนกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐของ 20 กระทรวงที่มีงบประมาณลงทุนสูงสุด และการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างต้องแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม ซึ่งการเบิกจ่ายงบลงทุนของแต่ละกระทรวงไม่เป็นไปตามเป้าที่สำนักงบประมาณตั้งไว้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้า และไม่สามารถหาผู้รับเหมางานได้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ที่หาผู้รับเหมายาก เนื่องจากปัญหาความปลอดภัยในพื้นที่ ทั้งนี้นะคะสำนักงบประมาณเชื่อว่าการเบิกจ่ายภาครัฐจะดีขึ้นในช่วงหลังไตรมาสที่ 2 ถึง 4